ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชม นายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางมาที่สหกรณ์โคขุนดอกคำใต้จำกัดอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจและเข้ารับฟังปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนโดยเข้าเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์โคขุนดอกคำใต้และร่วมชิมสเต็กค็อกเทลซึ่งนายชัยยาได้ขอชิมสเต็กในรูปแบบ well done อีกด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้เข้าร่วมประชุมรับทราบปัญหาอุปสรรคของการดำเนินงาน พบว่ามีปัญหาในเรื่องของการชำระค่าเช่าสถานที่จากกรมธนารักษ์ โดยอยู่ระหว่างดำเนินการ ซึ่งนายชยาก็ได้รับปากว่าจะประสานความร่วมมือกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง โดยไม่กระทบกับระเบียบ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งยกเลิกหรือลดค่าเช่าลง
ส่วนปัญหาของการชำระหนี้ค่ะโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยกู้ล้านละร้อยที่กำลังจะหมดลงและจะถูกปรับดอกเบี้ยเป็นร้อยละ แปดจุดหนึ่งสองห้า ซึ่งจะทำให้สหกรณ์และสมาชิกประสบปัญหาการชำระหนี้ทันทีค่ะซึ่งชัยยาซึ่งทางด้านของนายชัยยาค่ะได้เสนอให้ทางสหกรณ์จัดทำแผนเข้าสู่โครงการพักชำระหนี้เกษตรกร สาม ปีด้วยกันทั้งนี้นายชัยยาได้กล่าวให้กำลังใจต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนและเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศพร้อมทางแนะนำให้ลดต้นทุนค่าอาหารสำเร็จรูปด้วยการผลิตอาหารโคขุนเช่นการปลูกหญ้าข้าวโพดลดการพึ่งพาจากภาคธุรกิจเอกชนลงให้ได้มากที่สุดส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการ